สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามา test รถกันนะครับ เป็นเจ้า S1000 RR Racing นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งซื้อมานะครับ ก็คือ น่าจะเป็นรถที่เขาแต่งมาไว้แบบ ใช้ลงสนามโดยเฉพาะนะครับ มาเรามาลองฟังเสียงกันนะครับ ไม่ต้องพูดมาก ก็จะดุๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เบิร์นยางให้ดูนะครับ รอบตัดกัน เสียงเพราะมากนะครับ ขนาดนี้ในเกมนะครับ มาเรามา burn ยางกัน เรียบร้อยนะครับ burn ยางไปแล้ว burn ยางไปแล้วนะครับ มีไหลด้วย รถแรงจัดมีไหลด้วยนะครับ โอเค เรามายกล้อนะครับ มา โอเค ยกล้อไปแล้วนะครับ ยังรอเลยนะครับ เข้าไป นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าโค้งดูนะครับว่าช่วงล่างเขาจะ ดีแค่ไหนนะครับมา ดูเดี๋ยวลองเติมดูนะครับว่าคันเร่ง เติมแล้วจะมาเต็มไหม มาเต็มครับ โอ้โห แรงมากครับผมนะครับ กับ ตัวนี้เนี่ย แป๊บเดียวนะครับ200แล้ว นะครับ โอเคนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวประมาณนี้ นะครับ มาลองขับให้ดูเพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกัน นะครับ ก็ถ้าเกิดอยากจะให้รีวิวอะไรเพิ่มเติมนะครับ หรืออยากจะให้ใช้รถคันไหนเนี่ย ก็ บอกกันได้นะครับสำหรับ วันนี้ก็มีประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับ